ห้านาทีชงเฉาก๊วยได้กี่แก้วไปดูกัน ถ้าพี่ชงได้กี่แก้วแล้วเราซื้อหมดเลยนะในห้านาทีรับคำท้าอ่ะ โอเคพร้อมนะอ่ะสามสองหนึ่งเริ่ม ดูซิพี่เก๋นะคะ ยอดขายหนึ่งร้อยแก้วต่อวันนะคะ จะชงได้กี่แก้วนะคะ ภายในห้านาที อ่าอุ้ยได้ละอ่ะหนึ่งแก้วค่ะทุกคนอ่ะสองและสามแล้วโอ้ยนี่เพิ่งผ่านไปหนึ่งนาทีนะคะทุกคนพี่เก๋ได้สามแก้วแล้ว มีแบบพิเศษด้วยโอ้มีพิถีพิถันอีก เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสามสิบวิค่ะ มา อ่า มา สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วพี่เก๋ พี่เก๋เจ็ดแล้วหก ห้า สี่ สาม สองหมดเวลา ได้กี่แก้วหยุดหยุด เอามานับโอ้ยมีความทำแก้วใหญ่ด้วยครบ อุ้ยมันก็เยอะอยู่นะ อุ้ยนี่นะทุกคนห้านาทีนะคะพี่เก๋ชงได้กี่แก้วเรามานับกัน ห้านาทีพี่เก๋ชงไปได้ทั้งหมดสิบสามแก้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะเหมาทั้งหมดสิบสามแก้วของพี่เก๋อะแจกคนแถวนี้ไปเลย ไป
อ่ะลุงให้ฟรีหนึ่งแก้ว เฉาก๊วยน้ำ ค่ะมีเจ็ดคนใช่ไหมแบ่งกันนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนนี่เราก็แจกหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจ่ายตังค์พี่เก๋กันทั้งหมดนะคะเท่าไหร่นะ สองร้อยหกสิบโอ้โหพี่เก๋เอาไปสามร้อยไปกลมๆนี่นะคะทุกคนเราจ่ายตังค์พี่เก๋แล้วนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เก๋มากค่ะที่มาร่วมทำ challenge ถ้าเกิดร้านไหนสามารถชงได้มากกว่าสิบสามแก้วภายในห้านาทีนะคะคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะไปหา ไป